คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast ทุกวันนี้เนี่ยเราแทบจะรับข่าวสาร รับข้อมูลทางสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลกันหมดแล้วนะครับ แม้กระทั่งเสียงที่คุณกำลังฟังอยู่นี้ ก็มาจากสื่อออนไลน์ด้วยเช่นกัน เราทั้งแบ่งปันและบันทึกเรื่องราวต่างๆในชีวิตประจำวัน เรื่องราวที่น่าสนใจ เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ และบางครั้งก็แค่บ่นๆออกไปด้วยตัวอักษรดิจิทัล ซึ่งหน้าตาก็เหมือนกับตัวอักษรบนกระดาษหนังสือที่เราชอบอ่านกัน สำหรับคริสเตียน หนังสือที่เราน่าจะอ่านกันบ่อยที่สุด ก็คงจะหนีไม่พ้นพระคัมภีร์ใช่ไหมล่ะครับ เป็นหนังสือที่เราเปิดอ่านกันทุกเช้าเวลาเฝ้าเดี่ยว ซึ่งก็อาจจะมากกว่าหรือน้อยกว่า8บรรทัดก็ได้ครับ และในพระคัมภีร์ใหม่เราก็จะเห็นว่ามีคำสอนของพระเยซูที่บันทึกไว้เพื่อสั่งสอนสาวกและผู้เชื่อด้วย พวกเราที่มีชีวิตอยู่ในโลกยุคดิจิทัลนี้เนี่ยก็อดสงสัยไม่ได้จริงๆครับว่าถ้าพระเยซูอยู่ในโลกที่มีการโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดีย พระองค์จะใช้สื่อโซเชียลแบบไหนกันนะ เราไม่มีทางรู้ได้เลยครับว่าพระองค์จะโพสต์เรื่องอะไรบ้าง แต่ผมไปเจอมาว่าในเว็บไซต์ต่างประเทศครับ เขาได้วิเคราะห์ออกมาว่ามีอยู่4อย่างแน่ๆแหละ ที่พระองค์จะทำและไม่ทำครับ 1. พระองค์จะไม่มัวมาโต้วาทีหรือเถียงกับทุกคนเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลา ในพระคัมภีร์ครับ พระองค์ส่งสาวกออกไปประกาศเรื่องพระกิตติคุณใช่ไหมครับ แล้วก็บอกว่าถ้าใครไม่ต้อนรับท่านก็ให้เขี่ยผงคลีดินออกจากเท้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มั่นใจว่าพระองค์ก็จะไม่ใส่ใจคนที่คิดแต่จะเถียงเพื่อเอาชนะ เพราะพระองค์พูดอย่างมีเป้าหมายชัดเจน คือเพื่อเป็นพระพร ตักเตือนเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และพูดเพื่อให้คนได้รับความรอด ไม่ใช่การเถียงกันอย่างไร้เหตุผลเพียงอย่างเดียวแน่นอนครับ 2. พระองค์จะไม่โพสต์รูปตัวเองแล้วตั้งแคปชั่นว่าใครรักเราให้คอมเมนต์ว่าอาเมน หรือโพสต์ว่าใครอยากได้รับพระพรจงแชร์ภาพนี้ออกไป เพราะมันจะขัดกับพระลักษณะของพระเยซูเอง พระองค์ไม่เคยแทรกแซงหรือคอยบงการให้ใครต้องทำหรือไม่ต้องทำอะไร ถ้าพระองค์จะให้ทำอะไร พระองค์จะบอกตรงๆแน่นอนครับ 3. พระองค์จะไม่โพสต์ข้อพระคัมภีร์โดยมุ่งเน้นไปที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งในโลกนี้อย่างเฉพาะเจาะจง เช่น การโพสต์ข้อพระคัมภีร์ที่พูดถึงการรักเพื่อนบ้านและรักศัตรูด้วย โดยเพ่งเล็งไปถึงคู่อริของตัวเอง พระองค์ไม่โพสต์ด่าหรือใช้พระคัมภีร์เป็นเครื่องมือในการเป็นอาวุธฟาดฟันฟาริสีแน่นอน เพราะพระราชกิจที่สำคัญที่สุดของพระองค์คือการช่วยให้โลกได้รับความรอด ดังนั้นเนี่ยพระองค์จะไม่มามัวเสียเวลากับเรื่องที่จะเกิดขึ้นและผ่านไป แต่พระองค์จะให้ความสำคัญกับแผ่นดินอันเป็นนิรันดร์ในสวรรค์ครับ 4. พระเยซูจะโพสต์เฉพาะสิ่งที่จะถวายเกียรติแด่พระบิดา ไม่ได้แปลว่าพระองค์จะโพสต์แต่ข้อพระคัมภีร์นะครับ แต่ทุกอย่างที่พระองค์โพสต์ พระองค์จะทำด้วยความรัก และทำตามที่พระบิดาทรงให้ทำ เพราะพระองค์บอกในพระคัมภีร์ว่า พระองค์ไม่ได้ทำอะไรตามใจชอบ แต่ทำตามที่พระบิดาทรงบอกให้ทำนะครับ และนี่ก็คือบทวิเคราะห์คร่าวๆของเว็บไซต์ในต่างประเทศนะครับ ซึ่งก็ฟังขำๆก็พอนะครับ อย่านำไปคิดเป็นจริงเป็นจัง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีใครรู้หรอกครับว่าพระองค์จะโพสต์หรือจะใช้สื่อออนไลน์แบบไหน แต่ถ้าเราอยากรู้จักว่าพระองค์มองเรายังไง หรือคิดกับเรายังไง เราสามารถรู้ได้ด้วยการศึกษาพระวจนะ ศึกษาคำสอนของพระองค์ที่อยู่ในพระคัมภีร์นะครับ แบบนั้นเนี่ยเราจะได้ใช้ชีวิตได้เหมือนกับที่พระองค์ทรงสอนเรา และให้น้ำพระทัยของพระองค์ในชีวิตเราสำเร็จได้อย่างสมบูรณ์นะครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGN Podcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ